สิ่งที่แถมให้ไปก็มีซีลข้างข้อใส่ไปแล้วหนึ่งตัวให้นะครับหัวเทียน ใหม่ให้ไปหนึ่งหัว ท่อหามาให้ตรงรุ่น นะครับ แล้วก็ชุดผ้าปั๊ม เอาไปเปลี่ยนเอง ครับหนึ่งตัวครับตัวนี้ สวยครับผม TU สามสิบหก แน่นอนชัวร์ ครับตัวนี้ ซีลไม่ค่อยสวยนะครับ ดูแล้วเนี่ยจะต้องแถมซีลให้ด้วยดีกว่าไหม ซีลพังครับแต่ผมแถมซีลให้ดีกว่า เอาซีลน็อกไปเลยครับผมสิบสอง ยี่สิบสอง เจ็ด สุดยอดครับผมซีลตัวนี้ อ่าให้ไปเลยคู่หนึ่งนะ คู่หนึ่งนะครับให้ไปเลย คาบูมีมาครับตามธรรมเนียมครับเดี๋ยวแถมพับชุดผ้าปั๊มให้ ตัวนี้ท่อไม่มีมาครับแต่ผมหาไว้รอแล้ว อ่าท่อหา ของเกรดเดียวกันครับแล้วก็รุ่นเดียวกันมาให้นะครับแถมให้ไปตัวนี้แถมแน่นอนนะครับตามธรรมเนียม นะเอาให้ไปด้วยป้องกันนะครับ แต่เสื้อลูกดูแล้วสวยครับผม ไปจัดการเรื่องซีลเนาะ ไม่ยากครับใส่ซีลก็แค่ใช้ อ่ะทำให้ดูข้างหนึ่งก็แล้วกันนะ คือไหนๆเดี๋ยวจะลองแล้วก็นะครับเพราะว่าตัวนี้เห็นชัดๆว่าซีลมันซีลมันเสียอยู่ เดี๋ยวถือโอกาสเปลี่ยนให้ดูเป็นตัวอย่างครับด้านโน้นผมจะไม่ถอดนะ อ่ะเปลี่ยนให้ดู เปลี่ยนซีลนี่ใช้เวลา น่าจะสักนาทีสองนาทีก็เสร็จมั้งครับ สองตัวไม่ออกก็ยิงไปอีก
อ่ะหลุดมาแล้ว กระเด็นกระดอนฝังรากฝังโคน
จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้เสียหายนะครับลูกปืนมันจะยังคงสภาพเดิมอยู่ อ่ะมาลองกันเลยดีกว่า เสื้อสวยลูกสวย มาทดสอบครั้งที่หนึ่ง โอ้โหตัวนี้มันจะอาจโดนผมไหมเนี่ยเพราะว่าท่อไม่มี <laughs> ท่อมันอยู่ข้างนอกนู่นนะเดี๋ยวไปใส่เอาเอง อ่ะลองดู ทดสอบครั้งที่หนึ่ง ยอด อ่ะผม ลองครั้งเดียวพอนะ มันไม่มีท่อเกรงใจข้างบ้าน โอเคนะครับตามนี้นะครับสิ่งที่แถมให้ไปก็มีซีลข้างข้อใส่ไปแล้วหนึ่งตัวให้นะครับหัวเทียน ใหม่ให้ไปหนึ่งหัว ท่อหามาให้ตรงรุ่น นะครับ แล้วก็ชุดผ้าปั๊ม เอาไปเปลี่ยนเอง ขอบคุณครับเดี๋ยวลงราคาให้